ที่เคารพ ดิฉันนางจุฑาพัฒน์เมนะสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตที่ห้าพรรคเพื่อไทย ดิฉันขอหารือท่านประธานด้วยกันสองเรื่องดังนี้ค่ะ ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายทองนายทรงสรรรูปสมผู้อำนวยการโรงเรียนกู่แก้ววิทยา และนายบุญส่งจันทสุขนายกเทศมนตรีตำบลกู่แก้วอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี เนื่องจากในช่วงฤดูแล้งในเขตพื้นที่บ้านกู่แก้วหมู่ที่เจ็ด อำเภอตำบลบ้านจีตอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี มักจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ซึ่งแหล่งน้ำจากบ่อบาดาลและระบบประปาที่มีอยู่ ก็ยังไม่เพียงพอปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว เทศบาลตำบลกู่แก้วได้ลงพื้นที่สำรวจ ร่วมกับทางโรงเรียนและประชาชนในพื้นที่ ความเห็นต้องการต้องการให้ขุดลอกหนองโรงเรียนกู่แก้ววิทยา ซึ่งมีพื้นที่ สามสิบเก้า ไร่ให้เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำและนำมาใช้ผลิตน้ำประปาในชุมชนอย่างเพียงพอ เนื่องจากเทศบาลตำบลกู่แก้วมีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะทำโครงการดังกล่าวนี้ได้ ดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยพิจารณาจัดสรรงบประมาณให้กับเทศบาลตำบลกู่แก้วเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จด้วยค่ะ ประเด็นที่สองดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายคำพันธ์จันลา ผู้ใหญ่บ้านคำน้อย หมู่ที่สี่บ้านตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เนื่องจากราษฎรในหมู่บ้าน สามร้อยครัวเรือน ประชากรพันกว่าคน ได้รับความเดือดร้อนในการ ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคเป็นประจำทุกปี เพราะหมู่บ้านคำน้อยตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี มีแหล่งนะไม่มีแหล่งน้ำหรือสระน้ำขนาดใหญ่ไว้รองรับ เอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง ปัจจุบันนี้ก็ใช้การขุดบ่อบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในหมู่บ้าน แต่ก็ยังไม่เพียงพอประชาชนในหมู่บ้านได้มีมติร่วมกัน อยากให้มีสระน้ำขนาดใหญ่เพื่อจะได้กักเก็บน้ำและผลิตน้ำประปาใช้ในหมู่บ้านอย่างเพียงพอ แต่ก็ไม่มีงบประมาณที่จะทำโครงการนี้ได้ ดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงไปสำรวจและจัดสรรงบประมาณเพื่อขุดสระน้ำขนาดใหญ่ และจัดทำระบบประปาเพื่อแก้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนบ้านคำน้อยด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ